มาช่วงนี้นะคุณผู้ชมเรานำพาความรักมาฝากคุณผู้ชมกันต่อดีกว่าค่ะ เพราะเรื่องนี้เป็นซีรีส์ Girl Love ที่หลายๆคนเนี่ยจับตาดูจับตามองมาโดยตลอด หลังจากที่เขามีวางตัวนักแสดงปุ๊บ แล้วก็เปิดตัวมาเนี่ยโอ้โห ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆ กับซีรีส์ที่มีชื่อว่ารินไม่มีวันรักนะฮะนักแสดงนำอย่างน้องเอนจอยและน้องจูนนั่นเองค่ะ พาทุกคนฟินอย่างแน่นอนนะคะ เพราะเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวความรัก ความรักที่หลายๆคนเนี่ยบอกว่าพี่เล็กซี่ มันออกมาถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของ Girl Love ซึ่งปัจจุบันนี้ Girl Love นะ ถูกผลิตออกมาเยอะมาก และมุมมองความรักในแบบฉบับของผู้หญิงเนี่ยเป็นมุมมองความรักที่ละมุน เป็นมุมมองความรักที่สวยงาม หลังจากที่ซีรีส์เรื่องนี้นะ เปิดตัวมาปุ๊บเนี่ยได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆ รินไม่มีวันรักเนี่ยแหละค่ะ ถูกปล่อย trailer ถูกปล่อย teaser ออกมานะ ยอดวิวยอดคนดูก็แตะหลักล้านไปในช่วงเวลาแป๊บเดียวคุณผู้ชมในพริบตาเนี่ยนะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง กระแสการตอบรับดีมากๆในซีรีส์ Girl Love เพราะเราจะเห็นได้จากเวลาก่อนที่ซีรีส์จะ on air หรือก่อนละครจะ on air หรือก่อนหนังจะ on air เนี่ยนะเราจะต้องได้ชมในส่วนของ trailer ส่วนตัวอย่างต่างๆเนี่ยนะและกระแสการตอบรับเนี่ยมันเช็คเรตติ้งได้จากตรงนี้ด้วย อย่างซีรีส์ Girl Love รินไม่มีวันรักเนี่ยนะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มียอดคนดูใน trailer สูงมาก เพียงแค่ไม่กี่วันเนี่ยนะก็แตะหลักล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องราวอ่ะมาดูดีกว่าว่าทำไมโดนใจแฟนละคร โดนใจแฟนซีรีส์รินไม่มีวันรักเป็นแนวซีรีส์ Girl Love นะคุณผู้ชมดราม่านะโรแมนติกด้วยดราม่าด้วย แล้วมีกึ่งกึ่ง comedy นะขำขันตลกรวมไปถึงค่ะ ก็เรียกเสียงหัวเราะได้ด้วยที่จับ character ของแมวหยิ่งกับหมาเด็กนั่นเอง มาเล่าในแบบที่มีชั้นเชิงมากยิ่งขึ้น เป็นเรื่องราวของแพรนรินนะคะ ซี อี โอ สาวที่ไม่เคยศรัทธาในเรื่องความรัก แต่ต้องแต่งงานกับเขมจิรา เด็กกำพร้าที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความใสซื่อนี่นะโคจรมาเจอกันละ เพื่อแลกกับตำแหน่งและอำนาจในบริษัท จนเกิดเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ทำให้หลายๆคนฟิน หัวเราะด้วย และมีเรื่องราวความรักความรู้สึกที่มันบาดลึกลงไปด้วย พลังของนักแสดงแต่ละคนเนี่ยนะส่งพลังถ่ายทอดพลังออกมาอย่างเต็มที่ นักแสดงนำอย่างน้องเอนจอยธิดารัตน์นะคะแล้วก็น้องจูนนันนิรินนั่นเองค่ะ ซึ่งคู่นี้เรียกว่าเป็นคู่เคมีที่เข้ากันได้ดีมากๆทำให้ซีรีส์ Girl Love เรื่องรินไม่มีวันรักเนี่ยกลายเป็นกระแส หลายๆคนพูดถึงข้ามคืนเลย หลังจากที่ซีรีส์ on air ไปปุ๊บเนี่ย หลายๆคนก็พูดแล้วเขาก็ตัดฉากสำคัญสำคัญเนาะแล้วก็ซีนที่มันน่ารักน่ารักเนี่ยออกมาให้กับหลายๆคนได้เห็น หลายๆคนก็พูดถึงเป็นเสียงเดียวกันว่า โอ้โห นี่นักแสดงแบบเล่นเก่งมาก หรือว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยถอดแบบหมาหญิงเอ่อแมวหยิ่งกับหมาเด็กมาได้ดีมากๆ สะท้อนและถ่ายทอดเรื่องราวออกมา ให้เราได้เห็นตรงตาม character ของนักแสดงในเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแพรนเรน ซี อี โอ สาวคนนี้ก็ไม่ทำให้เราผิดหวัง หรือแม้แต่เขมจิรานะคะเด็กกำพร้าที่มีความใส่ซื่ออยู่ในตัวเอง การโคจรมาเจอกันครั้งสำคัญในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากให้ผู้ชมได้ดู เพราะเรื่องราวความรักอย่างที่บอกว่ามันออกแบบไม่ได้ ความรักมีความหลากหลายในมุมมองของแต่ละคนนะอ่ะฝากด้วยกับซีรีส์เรื่องนี้นะคุณผู้ชมรินไม่มีวันรัก เป็นซีรีส์แนวอย่างที่บอกว่าแนวโรแมนติกดราม่ากึ่ง comedy เล็กๆจำนวนตอนเขามีด้วยกัน สิบ ตอนนะคุณผู้ชมดูกันแบบว่าฉ่ำจุใจเลยใน WeTV นะ และหลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่ดูออกอากาศตอนไหนล่ะทุกวันพฤหัสนะ ช่วงเวลา ยี่สิบ นาฬิกาหรือว่า สองทุ่มนั่นเองนักแสดงนำน้องเอนจอยและน้องจูนค่ะ เขาบอกว่าเต็มที่เรื่องนี้จัดเต็มเรื่องนี้ต้องการให้คนได้เห็นเลย ถึงฝีไม้ลายมือการแสดงนะของน้องเอนจอยและน้องจูน นอกจากนั้นค่ะยังมีนักแสดงอีกหลากหลายคนเลยที่ตบเท้ามาพิสูจน์ฝีมือการแสดงด้วยไม่ว่าจะเป็นน้องนัตตี้ณัฐมนนะฮะน้องเปียโนเกวลินค่ะ น้องหิมเอลิชานะคะแล้วก็คุณปราบปราบประดลนั่นเองค่ะ เรื่องราวอย่างที่บอกนะ อยากให้ผู้ชมเนี่ยได้ดู เพราะว่าปัจจุบันนี้ซีรีส์เขาเขาลงทุนแล้วก็นำเสนอให้เราได้เห็นในมุมมองความรักที่หลากหลายแนว ในมุมมองของ Girl Love ก็จะมีมุมมองความรักอ่อนละมุน มุมมองความรัก เรื่องราวความรักที่มันซับซ้อนอยู่ใส่ลงไปในซีรีส์ Girl Love ในมุมเดียวกัน Boy Love ค่ะคุณผู้ชมหรือว่าซีรีส์วายเขาก็เข้มข้นเช่นกัน ถึงบอกว่าปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Girl Love ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Boy Love ยูริหรือว่าซีรีส์วายนะก็ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆ ประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ถูกจับตามองจากชาวโลกว่า โอ้โห ประเทศนี้ผลิตซีรีส์ออกมาอุ้ย very good จังเลยนะทำออกมาได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Girl Love Boy Love หรือว่าภาพยนตร์ หรือว่าละคร หรือว่าเพลงนะ เพราะว่าเราเห็นได้จากศิลปินไทยหลาย ๆ คนตอนนี้เนี่ยดังไกลและโกอินเตอร์ไปขึ้นเวทีระดับโลกแล้วด้วย เอาเป็นว่าฝากสนับสนุนด้วยนะฮะ อุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรมความบันเทิงของไทย ตอนนี้ดังไกลไประดับโลกแล้ว รวมไปถึงก่อนจะลากันไปอ่ะฝากด้วยคุณผู้ชมกับเอ่อกับในส่วนของอันนี้ก่อนซีรีส์ก่อน ฝากซีรีส์ก่อนก่อนจะไปฝากผลิตภัณฑ์นะ รินไม่มีวันรักค่ะ ฝากด้วยออกอากาศทาง WeTV นะคะ ตอนนี้หลายๆคนสามารถรับชมได้ย้อนหลังด้วยนะคะ แล้วก็รอชมได้เลยทุกวันพฤหัสช่วงเวลา ยี่สิบ นาฬิกา นักแสดงนำอย่างน้องเอนจอยและน้องจูนค่ะ พร้อมเสิร์ฟความฟินในแบบฉบับรินไม่มีวันรัก ให้กับคุณผู้ชมได้ร่วมกันฟินไปพร้อมๆกัน